สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู การปรับแต่งรถไอแอร์เบดนะครับ ให้ดูเท่ดูหล่อสวยงามนะครับผม นะอันนี้ที่พี่เขาบอกมาให้ผมทำตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ คืออันแรกเนี่ยพี่เขาอยากใส่ล้อคลิก125นะครับ ตัวนี้นะผมก็หามาใส่ให้นะครับ แล้วก็พี่เขาต้องการโหลดให้มันได้ เยอะที่สุดนะ ผมก็โหลดได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะให้ดู ก็นิดเดียวนะครับ เนี่ย เหลือโช้คอยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เนี่ยผมเดี๋ยวแป๊บนึง เปิดแฟลชให้ดูก่อน นี่นะครับ นี่นะ ช่วงเบรกช่วงโช้คยุบก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ไอเนี้ยมันจะสั้นนิดเดียวเอง นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมโหลดลงกี่นิ้วไม่ได้วัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตัดโช้คแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้ตัดโช้คนะครับ คือผมก็ใช้สปริง โหลดเอานะครับ แล้วก็ อัดน้ำมันแข็ง อัดน้ำมันเยอะหน่อยนะครับ กว่าปกตินะครับ แล้วก็ หนึบนุ่มๆแน่นอนนะครับ แข็ง แล้วก็เวลามันเรากระแทกเนี่ยมันจะไม่ถึงตัวนี้แน่นอนนะครับ ไม่ถึงกันแน่นอน แล้วก็ ไม่แข็งนะครับ ไม่แข็งมันจะนุ่มๆนะครับ อันนี้นะ สูตรที่ผมทำเองนี่แหละนะครับ สูตรทำเอง นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามัน สำเร็จหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลอง ให้พี่เขาใช้งานไปหรือว่าเดี๋ยวผมลองทำคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นะเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับ โช้คจะเหลือสั้นมากนะเหลือประมาณ นิ้วก้อยนิ้วชี้ก็ได้ นิ้ว เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือนิดเดียวเองเนี่ยเหลือแค่เนี้ย นะ นี่คือให้มันโหลดเตี้ยสุดๆก็คือ ถ้าดูมุมแบบว่า มุมข้างนะ มันก็ไม่สูงนะครับ นี่มันจะดูทรงนี้นะครับ อันนี้ผมถอดชุดหน้ากากออกเฉยๆนะ ก็ดูเตี้ยแล้วแหละ มันเตี้ยเตี้ยมากแล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้มันจะสูงนะครับ ต่อมานะครับ คือไฮไลท์ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ นี่นะ หลายอย่างคันนี้มีอยู่ 2-3 อย่างนะ คันที่2ก็เป็นปั๊ม นะ พี่เขาอยากใช้ปั๊มไอ้ ที่มันเตี้ยไม่ต้องตัดชุดสีหน้ากากนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ modify นะครับผมจาก ไอ้นี่นะ มันสูงใช่ไหมมันสูงประมาณนี้นะครับ นะ ผมก็ทำการตัดนะครับผม นะ ตัดแล้วก็ ใส่หน้าให้มันเรียบนะครับ ใส่นี่ให้มันเรียบนะ ตัวนี้นะ ไม่ให้น้ำมันมันรั่วออกมานะครับ นี่ มันก็จะเตี้ยแล้วก็ปิดหน้ากากได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จว่ามันจะ สวยงาม หรือว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ คันนี้ก็ใส่ล้อคลิกนะครับใส่ของคลิก125นะครับ ว่ากระปุกไม้ตัวนี้เนี่ยมัน ไอใส่ตัวไอ้นั่นไม่ใส่ตัวล็อกไม้ไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะใส่ครอบไว้เฉยนะ นี่นะครับแล้วก็มา ตรงด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ด้านหลังนี่ก็เป็น ดิสเบรคหลังนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน นะสีน้ำเงินแล้วก็ใช้สายเดิมแบบนี้นะครับอันนี้ปั๊มพี่เขาเลือกมานะครับว่า ให้ทำสีให้หน่อยเป็นสีน้ำเงินแก้วอะไรเงี้ยนะ ก็ใส่แล้วก็ไปใส่เป็นล้อคลิกนะครับผม เนี่ยก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ส่วน ชุดข้างนะครับก็มีชุดข้างบอกว่าออกตัวสะดุดนะครับผมก็แก้ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือเปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงชุดคลัตช์นะครับผม คือน้ำมันมันรั่วนะซีลมันรั่วมันเลยลื่นได้นะ ส่วนอื่นเดี๋ยวพี่เขาไปปรับเองนะครับ พวกบังโคลนอะไรพวกเนี้ยนะพี่เขาจะไปทำเองนะครับ นี่ผมก็ทำประมาณเท่านี้นะเนี่ยก็จะมีดิสเบรคหลังนะครับแล้วก็ ใส่ล้อคลิกนะครับใส่ล้อคลิกนะแล้วก็โหลดนะโหลดให้เตี้ยนะ ผมก็ว่าเตี้ยประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับผมถ้าเตี้ยมากกว่านี้ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่ามันน่าจะแข็งต้องเติมน้ำมันมากต้องเติมน้ำมันโช้คมากกว่านี้นะมันจะแข็งนะครับ นี่ นะให้ดูก็เตี้ยอยู่นะ เนี่ย ล้อจะโตมากขึ้นนะครับแล้วก็ ปั๊มบนนี่จะเตี้ยมากนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่พี่เขาหมดอายุแล้วชาร์จ ไม่ขึ้นนะครับชาร์จไม่ติดนะ เสียแล้วต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยถ่ายให้ดูว่าผมทำเรียบแค่ไหนนะ หน้ามันเนี่ย นะปั๊มย่อนะครับปั๊มย่อนะ นี่ผมย่อปั๊มให้มันลงมาแบบ เนี่ย เราจะหาว่ามันไม่เรียบ จะรั่วหรือเปล่านะให้ดูชัดๆ เนี่ย เห็นนะ เดี๋ยวลองมาประกอบดูนะครับเดี๋ยวว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะ มีซึมไหมนะครับ นี่ก็เอียงนี่ก็เอียงแฮนด์ไว้แบบนี้นะครับ ปั๊มย่อนะดูมันจะซึมไหม กลัวแต่มันซึมนะครับคือเรามันเป็นงานตัดนะแต่ว่าเรา ผมก็ว่าผมทำให้มันเรียบที่สุดแล้วล่ะนะใส่หน้าโดยการใส่หน้านะ ยังไม่บอกนะว่าทำยังไงนะครับ ได้นะครับไม่มี เนี่ยเอียงไว้นะครับคือรถเราจะเอียงไว้แล้วก็เติมน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเต็มด้วยนะค่อนข้างเต็มด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีซึมนะครับซึมปากฝาไม่นะครับ มือล้วนๆนะครับไม่มี โอเคน่าจะอยู่แล้วนะ นี่ก็ประกอบได้นะครับถ้ามันไม่รั่วนะ อีกรอบหนึ่งนะลองย้ำแรงๆ หมุนด้วยนะ เดี๋ยวนะ ก็เป็น ความคิดอีกแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งคือ ก็ไม่ต้องไปหาปั๊มที่เตี้ยๆตรงไหนอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถทำเองได้นะ ปั๊มเตี้ย ซึมไหมนะครับเราก็มาจับดู ไม่มีนะครับแห้งสนิท เนี่ย ถ้ามันจะหล่นมันน่าจะหล่นตรงถ้ามันจะออกมันต้องออกตำแหน่งที่มันเอียงลงนี่แหละ นะ อันนี้ก็เป็นการเช็คนะครับเช็คปั๊มอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับผม นี่แอร์เบดของเรา เท่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วพอแล้วนะ ไม่มีนะแห้งสนิท แห้งนะครับ ไม่มีนะครับผมโอเคแสดงว่าเรา ทำเรียบร้อยแล้วก็น้ำมันมันเต็มนะ ไม่ใช่ไม่มีน้ำมันนะครับ เนี่ย นะ เห็นไหม นี่นะครับ เห็นนะเดี๋ยวยังไงผมประกอบให้เสร็จก่อนแล้วผมถ่าย รอบนอกให้ดูว่าทำมาแล้วสวยไหมนะครับ โช้คกระเด้งมามันเป็นยังไงนะครับหนึบแข็งไหมยังไงนะครับผม โอเคผมทำส่วนบนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอร์เบดคันนี้นะครับนี่ก็จะเห็นด้านท้ายนะ เป็นปั๊ม สีน้ำเงินแก้วแบบนี้นะครับเป็นปั๊มตัวเวฟ 125i นะครับเอาไปทำสีเป็นสีน้ำเงินแก้วนะ แล้วก็ใส่ล้อคลิก125นะครับ ส่วนด้านหน้า ก็จะ อาจจะแคบหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะแคบหน่อยเพราะว่าไอ้ไม่มีที่ทางเยอะนะเนี่ยโหลดแล้วนะเนี่ย นะครับ เราจะกดให้ดูนะครับเราจะกดโชคให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวจะกดโช้คให้ดูว่ามันจะ ประมาณไหนนะครับ จะลงเยอะไหม นะกดไม่ลงเลยนะครับผม เนี่ย นะครับ ขาตั้งเดี่ยวลงได้เลยนะครับเพราะว่ามันเตี้ยแล้วนะ ค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับ เห็นนะรถก็จะอยู่ทรงประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะกดลงได้ ไม่เยอะนะครับตอนกดลงนะ อาจจะติดคันข้างขวามือเป็นเวฟนะครับเวฟ125รอทำดิสเบรกนะครับ คือคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการ โหลดหน้าแล้วก็ใส่ดิสหลังนะครับ ใส่ดิสเบรคหลังนะครับแล้วก็ เช็คชุดข้างนะครับ แล้วก็ใส่ล้อคลิก125ล้อหน้านะ ก็ตามนี้นะครับอาจจะ ช้าหน่อยนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จบงานได้สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำดิสเบรคหลังหรือว่าอยากโหลดล้อหน้าหรือยังไงเนี่ยอยากทำตามคลิปนี้นะครับก็ให้ผมทำให้ได้นะครับหรือว่าอยากจะย่อ ปั๊ม Racing Boy ให้มันเตี้ยลงแบบนี้ผมก็สามารถทำได้นะครับ นะ เนี่ยคือพี่เขาไม่อยากตัดว่างั้นเถอะเขาเสียดายชุดสีนะก็ไม่อยากตัด ก็ลำบากแต่ว่ามันจะลำบากตอนที่ เติมน้ำมันเบรกนะครับคือต้องแกะชุดสีนะแต่ว่า มันก็ไม่ต้องเจาะแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเรา ก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่รั่วด้วยนะรับประกันคือไม่รั่วแน่นอนนะครับ ผมตัดเองกับมือนะครับตัดเองกับมือแล้วก็ ทำอะไรนะปาดฝาให้มันเรียบนะ ลบเหลี่ยมลบขอบอะไรเงี้ยนะก็ทำเองกับมือนะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอร์เบรดคันนี้นะ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ ประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับแบบงานแปลกๆนะครับ งานแปลกส่วนใหญ่จะเข้ามาบ่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเข้ามาเยอะนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็ เป็นเว็บ125นะครับผมนะ อันนี้ก็จะทำชุด ดุมล้อหลังออกมาแล้วล่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะ นี่แหละคันนี้ก็จะทำนะครับผม ไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับผม